นี่เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่เมืองรุมเบกนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังพลก็ทดสอบเครื่องมือนะครับ เพื่อเตรียมตัวสอบอาไว้ตรวจ COE นะครับคันนี้เป็นรถอ่าตัว D 85 นะครับ ตัวนี้ตัว D 85นะครับ เป็นรถถากถางนะครับ ที่เราใช้งานหลักในการปฏิบัติภารกิจนะอันนี้ก็จะทดสอบการโยกบูมอ่าอ่าการโยกฐานนะครับ โยกฐานยกฐานนะครับ การเดินหน้าถอยหลังระบบไฟต่างๆ ของรถคันนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกาด้านหลังนะครับนี่ตัวตะเกาด้านหลังนะครับ ทดสอบนะครับ แล้วก็ดูเครื่องของระบบไฮดรอลิกต่างๆ นะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับนะจรัน
ครับ
ตัวนี้แมคโครชื่ออะไรนะ
แฮกเตอร์ครับ D85 ครับ
ตัวนี้ D85 ใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติครับ
อ่า แล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้
ตัวนี้ D7G ครับ Caterpillar D7G
อ่า อ่า ตัวนี้เป็นไงมั่ง ใช้งานได้ปกติไหม
ใช้งานได้ปกติครับ
ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ตอนเช้านี้
พร้อมพร้อมปฏิบัติงาน
พร้อมปฏิบัติงาน
อุ่นเครื่องตอนเช้าทุกจันทร์พุธศุกร์ครับ
อ่าโอเคครับ เราไปดูต่อนะครับ อันนี้เป็นของชุดเครื่องมือช่างนะครับ ก็จะเป็นหัวหน้าช่างจะหนุ่ยทำอะไรครับ
อ่า test ที่อัดไขเร่งแท็ก
อัดไข่ที่ไหน
ที่เร่งแท็ก
อัดไข่ที่แท็กนะครับ ตอนนี้อัดไข่ที่แท็กไอ้ตัวนี้เป็นตัวแมคโครนะครับ ตีนตะขาบนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานอยู่ในการขุดบ่อลูกรังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถบดสะเทือนจะเต้ยจะเต้ยจะเต้ยเอ้ยไอ้นุ่ม อันนี้ อันนี้คันที่คันไหนเนี่ย
คันที่เสียครับ
คันคันที่
คันที่ไม่สั่นสะเทือนครับ
ยัง ยังไม่สั่นสะเทือนใช่ไหมโอเคคัน
แล้วพวกไม้ไม้นี่ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันครับ
ไม่ไม่ขึ้นใช่ไหม
อ่า แล้วก็ชั่วโมงน้ำเข้าชั่วโมงครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู
ไดสตาร์ทรูด
งั้นเดี๋ยวดูปรับแก้นะ ครับ ดูปรับแก้ครับคันนี้คันนี้เป็นบทสั่นคันที่ เดี๋ยวเราจะไปไว้หน้างานนะครับต้องที่ต้องไปใช้ทำงาน ซึ่งปัจจุบันก็ทำงานได้ปกตินะครับ แต่แค่ระบบสั่นมีปัญหา ซึ่งต้องรอ spare part จากทางซีคาโก้มานะครับ นะนี่ก็เป็นทีมงานช่างนะครับ เช้าก็จะช่วยกันในการอัดไขนะครับ อันนี้อัดไขบูมเฮ้ยนี่ทำอะไรเนี่ย
อัดไข่ครับ
อัดไข่ใช่ไหมอันนี้อัดไข่บูมของรถแมคโครอยู่นะครับ นี่นะบางคนก็จะช่วยกันดูนะครับ
หาไม่เจอ
ไม่ไม่สองสองคันมีครบไหมไม่ไม่ครบ
ไม่ไม่พบคันหนึ่งครับ
น้องคูก้านี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นรายการตรวจ COE อันเก่า
อ๋อของของตัวตัวหางลากใช่ไหม
ขอเช็คก่อน ใช่ใช่
โอเคโอเค นะครับอันนี้ผู้หมวดงานดินนะครับ แล้วก็รองหมวดก็ไล่ดูพวกเครื่องมือต่างๆนะครับที่เตรียมวางแผนสำหรับการรับตรวจ COE นะครับ อันนี้เป็นเครนนะครับ ตัวนี้เป็นเครนอีกหนึ่งตัวที่เราต้องรับตรวจเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็คนประจำขึ้นข้างบนรถนะครับ เพื่อทำการยกบูมหมุนบูมนะครับ ดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับเราจะมีการกางเท้าช้างนะครับนะครับกางเท้าช้างนะครับ แล้วก็ดูของความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับ ก็คันนี้ค่อนข้างใช้ได้ปกตินะครับเพราะว่าเป็นรถใหม่อยู่นะครับคันนี้นะจับเต้ยคันนี้คือคันไหนครับเนี่ย
รถบดไดนาแพคครับรถบดสั่นสะเทือนไดนาแพคครับ
คันนี้คือคันที่ที่สั่นหรือไม่สั่น
ที่ที่สั้นครับ
คันนี้คันสั่นที่จะเอาไว้ข้างในนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คันนี้นะครับที่จะเอาไว้รถรับตรวจ COE คันนี้นะค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่มีปัญหาเรื่องของระบบเครื่องยนต์นิดนึง ซึ่งเราต้องรอ spare part จากทางซีคาโก้มานะครับนี่คนประจำก็เอาเครื่องยนต์มาตรวจเช็คนะครับ ดูเรื่องของระบบไฮดรอลิก ระบบการหมุนของล้อนะครับนะนี่ก็คือเป็นภารกิจยามเช้านะครับ ของพวกเราที่นี่นะครับ เราไปดูรถเกียร์กัน อันนี้เป็นทีมรถเกียร์นะครับ รถเกียร์นะครับ ก็จะต้องรับตรวจ COE เช่นเดียวกันนะครับ รถเกียร์ก็จะดูเรื่องของการยกการหมุนล้อนะครับ การเดินหน้าถอยหลังนะครับ การยกตัวใบผานต่างๆนะครับ ดูเรื่องของระบบไฟนะครับคนประจำก็จะมาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องของการทำงานนะครับ ก็ดูเรื่องของระบบไฟนะครับนี่เป็นรถเกียร์ของเรา นี่บรรยากาศตอนเช้านะครับ ภายในแคมป์นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เป็นรถตักคันนี้ก็ใช้รับตรวจ COE นะครับคันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะว่าได้รับการซ่อมมาเรียบร้อยแล้วที่ปรับแก้ในส่วนที่ที่ที่เสียอยู่นะครับ เราได้ spare part มาเรียบร้อยนะครับคันนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับนี้ตอนนี้คนประจำกำลังทดสอบรถนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปล้างนะครับจะเอาไปล้างบริเวณด้านหลังแคมป์นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ตัวนี้คือตัวรถเกียร์.